สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่คิดถึงนะครับ วันนี้ผมไชโยโชว์พระ ก็มีพระ มาโชว์อีก สองสองเหรียญด้วยกันนะครับเป็น เหรียญหล่อนะครับ เป็นเนื้อทองผสม เป็นพระมเหสวนของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ แห่งวัดบ้านไร่ เป็นรุ่นเสาห้านะครับเสาห้ามหามงคล เป็นเนื้อทองผสม ปลุกเสกวันที่ห้าธันวาคมมหาราชนะครับปีห้าสอง เป็นวันพ่อนะครับถือว่าเป็น วันเสาร์ปลุกเสกวันเสาร์วันที่ห้าธันวา สร้างทั้งหมดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับตาม ประวัติที่ ที่ ตาม YouTube ตามอะไรเขาลงนะครับ สร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์หายากมากนะครับสำหรับ หลวงพ่อคูณมเหสวนรุ่นนี้นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเป็นพระเนี่ย ด้านเมตตาแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ สำหรับครับมเหสวน วันนี้ก็มาโชว์ให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ องค์นี้ก็ ไม่อยากจะจับนะครับเพราะว่าไม่มี ไม่มีกรอบ มีโค้ดนะครับมีโค้ด จะส่องให้ดูนะครับโค้ด โค้ดอยู่ที่รักแร้นะครับเห็นไหมครับ มี เป็นเนื้อทองผสมคล้ายๆมีแป้งเจิมนะครับ มีแป้งเจิม องค์นี้ก็มีโค้ดนะครับ หายากมากนะครับหายากนะครับเห็นไหมเห็นโค้ดไหมครับ วันนี้ผมไชโยชัวพระก็ มีอยู่สองเหรียญด้วยกันนะครับสองเหรียญ พระมเหสวน หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ รับประกันความแท้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ อยากจะครอบครองแล้วก็มีไว้นะครับหายากนะครับหายาก สร้างน้อยนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ ถ้าเกิดเพื่อนพ้องน้องพี่คนไหนสนใจนะครับ โทรติดต่อนะครับศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม ห้า เก้า สี่ เจ็ด เจ็ดนะครับ ผมไชโยชัวพระ ยินดีนะครับ แบ่งปันให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ในราคา เหรียญละเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท มีอยู่สองเหรียญด้วยกันนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ ราคาเป็นพันนะครับราคาพันกว่าๆนะครับ หายากมากแล้วนะครับหายากมาก ตอนนี้ก็อยากมาแบ่งปันให้กับเพื่อนพ้องนะครับ เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะครับส่งฟรีทั่วประเทศ เพื่อนพ้องน้องพี่ท่านใดนะครับสนใจนะครับ พระมเหสวนหลวงพ่อคูณนะครับปีห้าสอง ปลุกเสกวันที่ ห้าธันวานะครับ วันพ่อนะครับปลุกเสก แคล้วคลาดคงกระพัน เมตตามหานิยมนะครับสำหรับมเหสวนของหลวงพ่อคูณนะครับ มเหสวนก็ เรื่องร้ายกลับกลายเป็นดีนะครับ คือสวนกลับนะครับสวนกลับเรื่องอะไรที่ไม่ดีนะครับก็จะกลับกลายเป็นดีนะครับมเหสวน วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนพ้องที่ติดตามไชโยโชว์พระนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ